หนึ่งนะฮะให้น่ากินตัวนี้คืองาดำเซซาม Sesame ีเอสดูสรรพคุณแล้วเนี่ยร้องจากเลยว่ามันสุดยอดนะฮะคืองาดำตัวนี้เนี่ยเราก็ไม่เคยรู้แต่ความจริงแล้วคนเราเนี่ยเกิดมาเนี่ยเพื่อกินธัญ,ญพืชเป็นหลักเพราะว่าคนเราเนี่ยมีฟันเป็นฟันบดมากกว่าฟันตัดฟันเคี้ยวเรามีทุกฟันนะฮะเพราะฉะนั้นเราเควายไม่มีเขี้ยวคว,ยควายกินแต่หญ้าเสือเนี่ยจระเข้กินแต่เนื้อฟันคมหมดของเราเนี่ยมีทั้งฟันบดฟันคมเราต้องกินข้าวถั่วง,งา ปรากฏว่างาเป็นของที่มีค่ามากนะฮะมันมีสารสําคัญที่ชื่อว่าเซซามินนะฮะเซซามินสารสําคัญของเซซามินของเราเนี่ยเป็นสารสกัดจากงาดําสารสกัดจากงาดำเนี่ยเข้มข้นกว่าผงงาเข้มข้นกว่าผงงา20กว่าเท่านะฮะเพราะฉะนั้นเมื่อเทียบกับที่เขาขายในท้องตลาดที่ดังๆอะไรกันนั่นนะฮะดังๆทั้งหลายเนี่ยของเราหลึ่งแคปซูลเท่ากับของเขา สามสิบแคปซูลน,นะซึ่งเขาก็รู้ตัวเขาก็เลยทำขึ้นมาว่ายี่สิบเท่าแต่เรายังสามสิบเท่านะฮะเพราะตัวนี้เพราะว่าเราเซซามินยี่สิบมิลลิกรมัมให้ดูว่าอย่างนี้เลยนะฮะดังนั้นเนี่ยเวลาจะดูต้องดูที่เซซามินเซซามินจะมีมากในสารสกัดสารสกัดสองร้อยมียี่สิบมีสิบเปอร์เซ็น์แต่แต่ว่าถ้าเกิดว่าเป็นผงงานนะมันต่ำกว่านะฮะอย่างของเขาจะมีเซซามินทั่วๆไปที่เห็นขายท้องตลาดมีเซซามินแค่0.6เท่านั้น แต่ของเรามีถึง20แล้วถ้าเกิดเป็นสมาร์ทตี้เซซามีที่เป็นซองกินในอาหารเช้าของเราเนี่ยจะมี15นะฮะทีนี้มาดูกันว่างาดมมีสมบัติอะไรบ้างนะฮะคุณสมบัติที่เด่นมากตอนนี้ที่เขาดังๆกันเนี่ยเขาดังกัน2เรื่องคือ 1. มันยับยั้งมันทำลายเซลล์มะเร็ง a พ o p t o s i s ทำให้ตายได้ 3. มะเร็งนะฮะมะเร็งเต้านมมะเร็งตับและมะเร็งเม็ดเลือดมันเป็นตัวที่บํารุงตับมันเป็นตัวที่บํารุงตับลด การเป็นพิษจากเหล้าของตับด้วยลดสารพิษของตับด้วยแล้วมันก็ยังช่วยฆ่ามะเร็งตับด้วยนะมันสุดยอดอันที่หนึ่งอันที่สองมันเพิ่มมวลกระดูกตัวงาดำมไม่เพียงแต่มีแคลเซียมเยอะมันจะมีสารสำคัญกระตุ้นการสร้างออสซิโอบลาสของกระดูกให้สร้างกระดูกหนาแน่นขึ้นด้วยเพราะฉะนั้นคนที่โรคก,กระดูกบางเป็นโรคของคนไทยนะฮะเพราะว่าคนไทยเราเนี่ยไม่ได้กินนมกินเนยตั้งแต่เด็ก ดังนั้นอย่างเราเนี่ยก็เล่นแต่ปูปลาเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็กระดูกบางดังนั้นเนี่ยตัวนี้เป็นตัวหลักเลยแล้วก็มันยังมีคณสมบัติพิเศษอีกลดคอเลสเตอรอลและลดพลาคตะกอนในผนังเส้นเลือดเหมือนทัพทีมอีกด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยแล้วมันลดความดันแบบเล็กน้อยนะฮะลดความดันให้รู้ว่ามันแค่ไม่เพิ่มความดานันคือมันลดแค่3กระจอกงอกง่อยเลยคงความดัน180เนี่ยจะต้องอให้เหลือ120กินนี่ไม่ลดหรอก อย่างที่เราหมอผมเคยบอกว่าความดันสูงเราต้องใช้ยาเป็นหลักแต่ให้รู้ว่ามันช่วยลดความดันแค่3ามไม่ทําให้ความดันต่าเกินไปแล้วก็ไม่อันตรายในคนความดันสูงเพราะฉะนั้นยาดาตัวนี้นะฮะเป็นสุดยอดไม่มีข้อห้ามในทุกทุกโรคเพราะว่ามันคืออาหารข้าวถั่วงาข้าวถั่วงาเป็นอาหารคนที่กินบางวิรัตกินเจเนี่ยเขาก็จะต้องกินข้าวถั่วงาเป็นหลักเราเคยเรียนรู้ตั้งแต่เด็กแล้วว่าถ้าเรากินข้าวถั่วงาครบจะได้โปรตีนครบ แอมโนียิครบไม่มีข้อห้ามนะฮะมันทลายเซลล์มะเร็งสามมะเร็งมะเร็งสุดยอดอันดับหนึ่งของโลกคือมะเร็งเต้านมเป็นมะเร็งที่มากที่สุดในโลกมนุษย์เอามะเร็งทั้งหมดมาเข้าแถวหนึ่งใน5เป็นมะเร็งเต้านมนะทั้งหญิงทั้งชายนะฮะแล้วก็มันทาลายมะเร็งตับแล้วก็มะเร็งเม็ดเลือดขาวนะฮะเพราะฉะนั้นเป็นตัวที่ดูได้นี่เราไปไวไวให้ดูว่าตับอยู่ตรงนี้นะฮะอยู่ข้างขวานะมะเร็งตับก็คนไทยเจอมะเร็งตับเยอะมากเลยเพราะว่าเรากินปลาดิบจาได้ไหมฮะปลาดิบจะมีพยาธิใบไม้ เนียน่ยนำให้เป็นมะเร็งตับกับมะเร็งท่อน้ำดีแล้วเรายังมีไวรัสแอลเอเบ,บีที่เพิ่มการเป็นมะเร็งตับ500เท่าแล้วเราก็ยังมีเหล้าให้ดื่มกันมีเบียร์ดีๆอร่อยดังนั้นคนไทยก็เป็นมะเร็งตับเยอะมากเลยแล้วเรายังกินซูชิตอนนี้ซูชิตามท้องตลาดเนี่ยนะฮะที่ถ้าใช้ปลาดิบทําจะมีตัวจี๊ดและพญาติใบไม้ต้องระวังนะฮะถ้าถ้าเป็นปลาน้ําจืดจะมีนะฮะคุรนนรงให้คนเนี่ยไม่กินปลาดิบแบบนึกว่าเป็นพวกปูปลาลปลาแจ่วลืมซูชิไป งั้นซูชิของที่อยากกินได้ก็เป็นปลาทะเลนะฮะปลาทะเลจากญี่ปุ่นอย่างเงี้ยไม่เป็นไรนะฮะลานญี่ปุ่นไม่เป็นไายเลยแต่ถ้าเกิดตามตลาดเนี่ยมันจะมีปลาดิบเป็นตัวจี๊ดได้เรานี้มะเร็งตับอันดับหนึ่งงาดําก็ช่วยเรื่องนี้นะฮะแล้วก็มีมะเร็งเม็ดเลือดขาวมะเร็งเม็ดเลือดขาวบางชนิดก็ช่วยได้นะฮะที่างานไม่ใจดังๆเนี่ยที่เมืองน,นอกก็ทํามาแล้วก็อาจารย์จากอาจารย์จากเชียงใหม่ก็ทําด้วยก็เพราะว่ามันเพิ่มการสร้างกระดูกจริงๆนะฮะมันเพิ่มการสร้างเซลล์กระดูก o s ซ e o b บลาสตัวงาดําก็มีมมีีแลเเยยยมมมากกออู่่้้วังพิตน มันเลยเป็นตัวที่ไอตัวสร้างกระดูกนี่ถ้าเป็นยาเม็ดแพงมากเลยฮะบางทีเวลาคนกระดูกบางคุณหมอจะสั่งยาพิเศษให้กินไม่ได้กินแต่แคลเซียมนะยังมียาบางตัวกินไ็ดละ20บาท50บาทยาตัวนั้นก็จะมีสารพคุณเพิ่มการสร้างกระดูกแบบงาดาอันนี้นั่นเองนะฮะแล้วดูข้อนี้นะฮะงาดาลดก,การทาลายของสารพิษของต่อตบนะฮะมีไงานวิจยัยแล้วยังตรงเลยว่าลดเรื่องการทําลายช่วยเรื่องให้ตับจัดก,การกับสุราแอลกอฮอล์ได้ดีขึ้นเมดตับอลิซึมของไขมันและแอลกอฮอล์ในตับ มันมีผลอย่างมากเลยนะฮะลดไขมันสะสมในตับจากคนที่กินเหล้าคนกินเหล้าบางคนเนี่ยเป็นมันจุกตับมันลดลงได้นะผมเคยบอกแล้วว่างานวิจัยอะไรที่หนูได้ผลคนได้ผลเสมอผมยังไม่เคยเจองานวิจัยที่หนูได้ผลแล้วคนไม่ได้ผลเลยนะแต่ว่าคนกับหนูเนี่ยใกล้เคียงกันมากเรื่องงานวิจัยอะไรที่หนูได้ผลคนตามมาเสมอยังไม่เคยเจอที่มันไม่ตากไม่ค้านกันเลยนะฮะเพราะฉะนั้นตัวนี้ก็ช่วยเรื่องตับและมันก็ลดไขมันในเลือดด้วย แล้วก็ลดการเกิดพลา q ได้ชื่อว่าเป็น Anti a n t i a าร์ r o s c l e r ร t i c คือลดการเกิดผนังแต่กอนในผนังเส้นเลือดเหมือนทับทิมและกระเทียมนะฮะแต่ว่ามันไม่มีผลต่อการแข็งตัวของเลือดเหมือนกระเทียมดังนั้นไม่ห้ามในคนที่กินยาต้านการแข็งตัวของเลือดดังนั้นมันเลยกินได้อย่างปลอดภัยจึงเป็นตัวที่โดดเด่นลคดความดันเล็กน้อยไม่ต่ำจนอันตรายเพราะมันลดกระจอกมากแล้วก็ไม่ความดันสูงก็ไม่มีปัญหาเพราะมันไม่ได้เพิ่มความดันนะฮะ เรายัางใส่ข้าวกล้องหอมนินงอกซึ่งมีกาบา้าทําให้หลับสบายดังนั้นตัวนี้เราใส่เข้าไปเพื่อให้หลับสบายแล้วเราก็ยังเป็นของที่สําคัญมากเรายัางใส่พวกเซเลเนียมกับวิตามินซีเพื่อให้ต้านอนุมูลอิสระเป็นของที่ร่างกายจำเป็นต้องการ <c oughs> เพราะฉะนั้นตัวนี้คือเซซามีเอสงาดําที่โดดเด่นที่สุดในประเทศไทยนะฮะเขาเสียงตบมือให้ตัวนี้เลยนะฮะดูที่ห้าสรรพคุณมันน่ากินไหมฮะ ทั้งกระดูนะทั้งเรื่องตบับบำรุงตับอีกนะแล้วยังกลดค่ามะเร็งตับอีกผนังเส้นเลือดอีกแล้วไม่มีผลต่อการแข็งตัวของเลือดจะหายอย่างนี้ได้ที่ไหนหายาก